โทรศัพท์มือถือ Redmi Note 14 Series หลุดภาพเรนเดอร์และสเปคหลัก คาดการณ์ว่าจะเปิดตัวแบบ Global วางจำหน่ายทั่วประเทศทั่วโลกนั้นในเร็วๆนี้ครับ ครับก็มาอัปเดตข่าวสารที่ดีทางไอทีในช่วงเย็นในเวลา 18:30 น.ในพูดข่าวไอทีโทรศัพท์มือถือ Redmi 14 Series กำลังจะขยายลายนะครับด้วยการเพิ่มรุ่น 4G อีก 2 รุ่น ได้แก่ Redmi Note 14 4G แล้วก็ Redmi Note 14 Pro 4G ครับ ซึ่งล่าสุดนะครับแหล่งข่าวหลุดในต่างประเทศอย่างเว็บไซต์ 97 Mobiles ก็ได้มีการเปิดเผยภาพเรนเดอร์และสเปคของทั้ง 2 รุ่นออกมาเป็นที่เรียบร้อยครับว่ารูปร่างหน้าตาของเขาเนี่ยหน้าตาจะเป็นยังไงกันบ้างนะครับ เริ่มต้นที่ Redmi Note 14 4G ครับ รุ่นนี้เนี่ยจะใช้ชิปเซตเป็น MediaTek Helio G99 Ultra หน้าจอจะรองรับค่า refresh rate 120 Hz พร้อมทั้งกระจก Gorilla Glass 5 สเปคก็โออยู่นะ มีเซ็นเซอร์สแกนลายนิ้วมือใต้หน้าจอนะครับ กล้องหลังเลนส์หลัก 108 ล้านพิกเซล พร้อมกับแบตเตอรี่ 5,500 มิลลิแอมป์และรองรับการชาร์จที่เร็ว 33 วัตต์ ในส่วนของตัวเลือกเนี่ยเขาจะมีรุ่นแรม6 กิกหน่วยความจำ128 แล้วก็รุ่นแรม8 กิกหน่วยความจำ256 ซึ่งราคาก็จะต่างกันด้วยตามสเปคของเขา สีนะครับที่วางจำหน่ายในรุ่นของ Redmi Note 14 4G มีสีน้ำเงิน สีเขียวแล้วก็สีม่วงครับ ถัดมาอีกหนึ่งรุ่นนะครับ เป็นรุ่นพี่แล้วก็คือ Redmi Note 14 Pro 4G นะครับ มีคำว่า Pro ด้วยสเปคก็ค่อนข้าง Pro ขึ้นมานะครับ รุ่นนี้ใช้ชิปเซตเป็น MediaTek Helio G100 Ultra นะครับ หน้าจอสัมผัส refresh rate 120 Hz ครับ Gorilla Glass Victus 2 กล้องหลังเลนส์หลัก 200 ล้านพิกเซลนะครับ กล้องหน้าไซส์2ล้านพิกเซลกับแบตเตอรี่ 5,500 มิลลิแอมป์การชาร์จที่เร็ว 45 วัตต์ มีตัวเลือกเดียวนะครับ คือแรม8 กิกหน่วยความจำ256 ครับ สีที่วางจำหน่ายมี 3 สีดำ น้ำเงิน และก็ม่วงครับ ตัว Redmi Note 14 4G และ Note 14 Pro 4G คาดการณ์ว่าจะมีการเปิดตัวอย่างเป็นทางการ ในช่วงต้นปีหน้า ปี 2025 ป่ะ ในข่าวเขียนปี 2024 อยู่เลยใจเย็นนะ แล้วก็ซึ่งข้อมูลเพิ่มเติมเนี่ยจะมีราคาแล้วก็วันวางจำหน่ายหลุดออกมาอย่างแน่นอนนะครับ ยังไงถ้ามีข้อมูลเพิ่มเติมเราจะรีบมาอัปเดตให้ทราบกันอีกครั้งหนึ่งอย่างแน่นอนครับ
สวัสดีเพื่อนแฟนข่าวทุกท่านนะครับ หลังจากที่ท่านได้รับชมข่าวสารที่น่าสนใจจบแล้วนะครับ ตอนนี้เนี่ยผมได้มีการลองเปิดร้านค้าใน Shopee ดูนะครับ ขายสินค้าต่างๆ มากมายเลย เพื่อนๆสามารถที่จะเข้าไปอุดหนุน ซื้อสินค้าต่างๆ ภายในร้านของเราได้นะครับ โดยสินค้าภายในร้านของเราเนี่ยมีขายหลายอย่างของกินของใช้ทั่วไปเลยนะครับ สามารถเข้าไปอุดหนุนกันได้ ขนมนมเนยมีเยอะแยะเลย โดยเพื่อนๆสามารถที่จะสแกน QR code ที่เราโชว์ไว้ที่บริเวณด้านหน้าจอนะครับ หรือว่าเลือกลิงก์ร้านค้าผ่านใต้คลิปนี้ได้ด้วยเช่นเดียวกันครับ ไปอุดหนุนกันเยอะๆนะ และทั้งหมดนี้แหละครับ ก็คือข่าวสารดีๆทั้งหมดที่เรานำมาอัปเดตกันในช่วงเย็นวันนี้ ก่อนจากกันไปนั้นอย่าลืมกดไลค์เพื่อเป็นกำลังใจให้กัน กด Subscribe เพื่อตามข่าวสารดีๆ รีวิวดีๆ และคอนเทนต์เราต่อไป ช่องเรามี Facebook Fanpage แล้วผมทิ้งลิงก์ไว้ใต้คลิปนี้เข้าไปกดติดตามกันได้นะครับสำหรับคลิปนี้ต้องขอตัวลาไปก่อนแล้วก็มาอัปเดตข่าวสารกันแบบนี้ได้ใหม่เป็นประจำในคลิปหน้า สวัสดีครับ บ๊ายบาย